ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบบ่ายของแม่น้ำหนึ่ง
วันที่ สิบ ธันวาคม สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นนิเคอิรอบบ่ายวิ่งรูด สี่ กับ เก้า เจาะ สี่เก้า สี่ห้า สี่เจ็ด เก้าเจ็ด เก้าสอง เก้าห้า ชุด สาม ตัว สี่เก้าห้า สี่ห้าเจ็ด และ เก้าห้าสอง แนวทางหุ้นเกาหลีวิ่งรูด แปด กับ หก เจาะ แปดหก แปดหนึ่ง แปดสอง หกหนึ่ง หกสอง หกศูนย์ ชุด สาม ตัว แปดหกหนึ่ง หกหนึ่งสอง และ แปดหนึ่งศูนย์ แนวทางหุ้นจีนรอบบ่ายวิ่งรูด เจ็ด กับ หนึ่ง เจาะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดสาม สี่ศูนย์ สี่สาม สี่หนึ่ง ชุด สาม ตัว เจ็ดสี่หนึ่ง สี่หนึ่งสาม และ เจ็ดหนึ่งศูนย์ แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบบ่ายวิ่งรูด หนึ่ง กับ เก้า เจาะ หนึ่งสี่ หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ เก้าแปด เก้าสี่ เก้าศูนย์ ชุด สาม ตัว หนึ่งสี่เก้า หนึ่งเก้าแปด และ สี่เก้าศูนย์ แนวทางหุ้นสิงคโปร์วิ่งรูด สาม กับ หนึ่ง เจาะ สามหนึ่ง สามแปด สามเจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด ชุด สาม ตัว สามหนึ่งแปด สามหนึ่งห้า และ หนึ่งแปดเจ็ด
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำหนึ่ง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ